อันนี้คือกล้องคืออยู่นี่เนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆกล้องอิหยังจั่งค่อยมาเป็นจั่งซี้เนาะเนาะคือจั่งกล้องมันส่องเงาอยู่บ่เซาเทื่อนี่คือเป็นแนวนี้เนาะ โอ้เป็นอิหยังเนาะ แต่ของมาหน้าเดียวกันไปจั่งใดว่าสิมาหน้าเดียวกัน ไปใช่ล่ะ สวัสดีค่ะคุณวีรพลขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้สวัสดี6ล้านดวงใจค่ะ สวัสดี6ล้านดวงใจพี่น้อง เข้ามาแล้วกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟ 9 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณ 13 ล้านดวงใจ โอ้ ได้ 13 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง โอ้ 13 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อ 13 ล้านดวงใจแล้ว 13 ล้านดวงใจแล้วพี่น้อง ขอบคุณรัฐบาลเด้อ ไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง 10,000 บ่เหลือจักบาท <laughs> ใช้ดีคัก ใช้ซุแนว ส่งไปให้แม่ใช้นำ
ขอบคุณรัฐบาลเด้อ ไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง
ได้รับเงินแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลหลายๆ
ส่งไปให้แม่ใช้นำ รัฐบาลเด้อ ไปเอาเงินมาใช้เกลี้ยงตับแล้วล่ะพี่น้อง ได้รับเงินแล้วก็ขอบคุณรัฐบาลหลายๆ
ใช้มื้อเดียวเกลี้ยงตับ